Bitch 나는 솔로 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวเจนนี่นะครับหนึ่งในสมาชิกจาก BLACKPINK ที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยภาพถ่ายของเธอที่ถูกปล่อยออกมาจากสนามบินนั้นเนี่ยได้รับความสนใจจากแฟนๆและก็ชาวเนติเซนเกาหลีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่ในก่อนหน้านี้นั้นเจนนี่ BLACKPINK หรือว่า jennierubyjane ของเราได้มีการปล่อยรูปนะครับลงใน Instagram ส่วนตัวของเธอ ซึ่งเป็นการเปิดเผยผมสีใหม่ที่สวยมากๆนะครับเป็นสีบลอนด์ส้มเป็นสีผมที่สว่างมากๆ แต่ก็มีความเปรี้ยวแล้วก็ความเซ็กซี่อยู่ในนั้น ยิ่งเจนนี่เนี่ยที่เป็นคนที่มีความเซ็กซี่ cutie อยู่ในตัวเองสูงมากๆแล้วนะครับพอมาทำผมสีแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เธอนั้นเนี่ยดูเปรี้ยวดูซ่าขึ้นมากกว่าเดิมแฟนๆเนี่ยชื่นชอบกันมากๆนะครับแล้วก็ออกมาพูดกันว่าเจนนี่นั้นได้มีการเปลี่ยนสีผมแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าสัญญาณการ comeback ของ BLACKPINK นั้นเนี่ยเริ่มใกล้เข้ามาแล้วหรือเปล่า และล่าสุดนี้นะครับเจนนี่เธอก็ได้สร้างเรื่องราวเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกครั้งกับสีผมใหม่ของเจนนี่เองโดยเธอนั้นได้มีการเดินทางไปยังสนามบินนะครับเพื่อที่จะเดินทางจากเกาหลีไปยังประเทศอเมริกานั่นเอง แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าการไปยังอเมริกาครั้งนี้ของเจนนี่นั้นเนี่ยเธอไปทำอะไรกันแน่ แต่ที่แน่นอนนะครับทุกครั้งเลยที่เจนนี่นั้นเธอไปยังสนามบิน เพื่อจะเดินทางไปยังที่ไหนก็ตามเนี่ยเจนนี่ก็จะได้รับความสนใจแล้วก็จะถูกจับตามองมากๆเลยกับแฟชั่นสนามบินของเจนนี่นะครับเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นเป็น fashionista อีกหนึ่งคนของวง BLACKPINK เลย และที่สำคัญนะครับเรื่องของ BLACKPINK กับงานแฟชั่นต่างๆเนี่ยมันเป็นของคู่กันมาตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับซึ่งการมายังสนามบินครั้งนี้ของเจนนี่เนี่ยก็ทำให้แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยต่างตะลึงกับสีผมของเธอนะครับเพราะว่าในตอนแรกนั้นเนี่ยในรูปสีผมของเจนนี่จะไม่ได้ดูส้มหรือว่าดูแดงสดขนาดนั้น แต่พอมายังสนามบินนะครับพอเจอแสงธรรมชาติแสงแฟลชต่างๆเนี่ยมันทำให้สีผมเจนนี่นั้นดูสว่างขึ้นมาแล้วก็ดูสวยมากๆเลยแฟนๆหลายคนเลยก็เลยออกมาพูดถึงเจนนี่กับผมสีใหม่ของเธอกันนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าผมของเจนนี่นั้นสีสวยกว่าที่คิดไว้มากๆ ตอนแรกที่ดูในรูปก็เห็นแล้วว่ามันสีสวยจริงๆ แต่พอมาเจอรูปจริงๆ มาเจอรูปสดๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าสีผมนั้นสวยกว่าที่คิดไว้มากๆเลย บางคนก็บอกว่าเจนนี่นั้นเธอดูดีมากๆกับผมสีนี้ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ดูสดใสมากขึ้น เป็นการต้อนรับซัมเมอร์ที่ดีมากๆเลย ก็ยังมีแฟนๆอีกหนึ่งคนนะครับได้บอกเอาไว้ว่ารูปภาพเหล่านี้ที่สนามบินของเจนนี่นั้นเนี่ยดูสวยมากๆเลย สีผมดูสว่างแล้วก็สีเป็นธรรมชาติกว่าในรูปที่เจนนี่นั้นอัพลง Instagram อีก เข้าใจว่าในรูป Instagram นั้นอาจจะมีการปรับแต่งอะไรบางอย่าง และสีผมของเธอนั้นอาจจะดูเหลืองไปหน่อย แต่พอมาเห็นของจริง ๆ แล้วมันสวยงามมากๆ และเจนนี่นั้นเธอเหมาะจริง ๆ กับผมสีแบบนี้ และก็ยังมีแฟนๆนะครับที่บอกว่าเจนนี่นั้นเธอเป็นคนที่ มีใบหน้าหมวย แต่พอมาทำสีผมแบบนี้เธอดูหมวยและอินเตอร์มากๆ นี่แหละคือเจนนี่ที่ฉันชอบมากๆ ลุคนี้เข้ากับเธอสุดๆ และแฟชั่นในสนามบินของเธอนั้นไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลย แต่งน้อยแบบนี้แต่มันดูดีมากๆจนฉันนั้นอยากแต่งตามเลย แต่ให้ตายเถอะฉันคงจะไม่สวยเท่าเธอ อีกหนึ่งคอมเมนต์จากแฟนๆนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเจนนี่ในลุคนี้ดูสบายมากๆเลย เธอดูชิลมากๆ แต่ความชิลของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความสวยและความสง่างาม การเดินของเธอนั้นเป็นอะไรที่ทำให้ฉันนั้นตะลึงมากๆ และสีผมสีนี้มันสะดุดตาที่สุดเลย ฉันอยากเห็นแล้วว่าหลังจากนี้ไปเจนนี่จะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์พวกเราอีก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนๆที่ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาชื่นชมกับลุคใหม่ผมสีใหม่ของเจนนี่หลังจากที่เธอนั้นเนี่ยเดินทางไปยังสนามบินนะครับเพื่อจะไปต่อที่อเมริกานั่นเอง ลุคใหม่ลุคนี้ของเจนนี่นั้นทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่ากับลุคสนามบินของเจนนี่กับผมสีใหม่ของเธอสำหรับเรานั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจนนี่นั้นได้มีการเปลี่ยนสีผมแบบสว่างมากๆ และก็เป็นสีที่สวยมากจริงๆนะครับเป็นการต้อนรับซัมเมอร์ที่ดีมากๆ และสีผมสีนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับเจนนี่ได้ดีจริงๆ เพราะว่าแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตในเกาหลีนั้นเนี่ยชื่นชอบกันมากๆจนต้องออกมาชื่นชมกับลุคนี้ของเจนนี่เลยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรเนี่ยปล่อยออกมาให้พวกเราได้เซอร์ไพรส์กันอีกนะครับสำหรับเจนนี่คิมรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆด้วยว่าหลังจากนี้นั้นจะมีอะไรปล่อยออกมา จะมีใครเปลี่ยนสีผมอีกหรือเปล่านะครับจะเป็นโรเซ่ที่เธอนั้นจะเลิกทำผมสีบลอนด์แล้วก็ทำผมสีอื่นหรือเปล่ายังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่ที่แน่นอนแค่ในตอนนี้นะครับแฟนๆก็ดีใจกันมากๆแล้วที่สมาชิกจาก BLACKPINK ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ออกมาทำให้พวกเรารู้นะครับว่าจะมีอะไรหลังจากนี้ ยังไงก็ตามก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าการ comeback ของ BLACKPINK นั้นเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าเจนนี่และจีซูเนี่ยก็เคยบอกไว้แล้วว่าเร็วๆนี้จะได้กลับมาพบกันอีกแน่นอน จะใช่ช่วงนี้หรือเปล่ายังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกัน ชอบผมสีใหม่ของเจนนี่หรือเปล่าก็มาคุยกันได้เลยนะครับหรือใครคิดว่าลุคของเจนนี่ที่สนามบินนั้นเป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยรวมไปถึงอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทั้ง สี่ คนจาก BLACKPINK กันด้วยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ BLACKPINK แล้วก็การ comeback ของพวกเธอทั้ง สี่ คนจากวงแม่ค้าเนี่ยเราจะรีบนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ได้มาเมาส์มอยกันแบบนี้แน่นอนเลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง OMK KPOP และก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับทุกคนติดตามอย่างเดียวไม่พอจะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย ถ้าหากว่าลงคลิปปุ๊บจะได้รีบเข้ามาฟังกันปั๊บเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕 บิช 나는 솔로.